ก็คาดว่าจะเสร็จภายในวันที่ 12 นี้นะฮะ
ค่ะ ขอให้เสร็จทัน
ถ้าเสร็จไวก็ดี ครับ
เสร็จก่อนก็ดี
ใช่ <laughs> นะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับจากแม่ฮ่องสอนไปดูในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับวุฒิสภามีการจัดการอบรมและศึกษาดูงานปลูกกัญชงเพื่อสร้างรายได้และก็ทดแทนพืชที่เป็นสาเหตุทำให้เกิด
ค่ะ
PM 2.5 ครับ คุณผู้ชมครับพลเอกสกลสัจจานิตรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับ ได้เดินทางมาเปิดการอบรมและศึกษาดูงานการปลูกกัญชงเพื่อเป็นการสร้างรายได้และทดแทนพืชที่เป็นสาเหตุให้เกิด PM 2.5 รุ่นที่ 1 โดยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆรวมถึงเจ้าหน้าที่นะครับเข้าร่วมรับการอบรมครับ
ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ พบว่าปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 และไฟป่าเป็นปัญหาที่มีความรุนแรง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและเศรษฐกิจของประชาชนอย่างกว้างขวางในพื้นที่จังหวัดของภาคเหนือตอนบนค่ะ ทางคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภา จึงเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 และไฟป่า คือการส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นปลูกพืชชนิดอื่น ทดแทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็คือพวกอ้อยหรือว่าข้าวโพดนี่แหละค่ะ จึงได้จัดการอบรมการปลูกพืชกัญชงค่ะ ให้กับวิสาหกิจชุมชนเพื่อลด PM 2.5 อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ
สำหรับการอบรมในครั้งนี้ครับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้นำเกษตรกรและเกษตรกรผู้สนใจนะครับ ก็จะได้ทราบหลักการการปลูกกัญชงอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาปลดล็อกแล้วนะฮะปลูกไปเรื่อยเนี่ยไม่ได้นะผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตรงต่อความต้องการของผู้รับซื้อและตลาดอีกทั้งนะครับยังทำให้เกิดตลาดรองรับผลผลิต ทุกส่วนของพืชกัญชงนะครับทั้งช่อดอกและก็ส่วนประกอบของลำต้นนะครับก็สามารถสร้างรายได้ทดแทนการปลูกพืชเศรษฐกิจเดิมที่เป็นปัญหาด้านราคาและก่อมลภาวะ PM 2.5 ครับ
ถ้าปลูกดีๆของพืชกัญชงในบ้านเรานี่กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาลเลยนะ
ครับ ครับ